เพราะว่าทุกโคลาโบผมจะทุก ไอ ดี ผมจะเก็บมาอย่างละตัวไม่จะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนนะครับ แต่ ไอ ดี นี้คือยังไม่ได้เลยสักตัว กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยกันเลยนะครับ อยู่กับผม JIRO Rangers วันนี้นะครับ ผมจะมาทำการสุ่มล่าโคโลโบฟรีเลนนะครับ ซึ่งผมขอพูดในที่นี้ก่อนเลยนะครับว่าทุก ไอ ดี ของผมนะครับ ยังไม่มีตัวฟรีเลนกับเฟรุนเลยนะครับ ผมอยากจะได้มันมาครอบครองสัก ไอ ดี ของผมครับ จากคลิปที่ผมเคยเปิดเปิดมานะครับ ก็คือผมโดนไปมากกว่าพัน ruby พันตั๋วก็ไม่ออกครับสองตัวนี้ โอเคครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยครับ ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นฟรีเลนกับเฟรุนสองตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้ ตอนนี้นะครับเรามี ruby กันทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ruby จะสามารถสุ่มได้ทั้งหมด สาม ครั้ง เหมือนเดิมครับ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ rate drop ครับ ผมขอดู rate drop ฟรีเลนก่อน อือหือ หนึ่งจุดสามสอง มาครับ ทำการกดกันเลย ผมขอสักตัวหนึ่งอยู่มาอยู่ใน ไอ ดี นี้ของผม ฮึบ กดแล้ว ขอสักตัวได้ไหม ผมอยากแบบอยากจะได้มันมาอยู่สัก ผมอยากจะได้แบบเอามันมาเล่นนะครับ อยากดู skill อยาก โอ้โห มัสเมโลบาว อือหือ เฮ้ย ตัวอะไรวะ นักมายากลหิมะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เทพซุดมาอีก อือหือ มาครับ กดกันต่อ เฮ้ย ขอออกแป๊บหนึ่ง ขอไปใช้ใช้สูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครั้งไป โคโลโบนี้นะ ผมอยากจะได้ฟรีเลนกับเฟรุนนะครับ เพราะว่าทุกโคโลโบผมจะทุก ไอ ดี ผมจะเก็บมาอย่างละตัว ไม่จะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนนะครับ แต่ ไอ ดี นี้คือยังไม่ได้เลยสักตัว โอ้โห บาวเด็กประถม เฮ้ย ลูกเสือเมอรี่ โอ้โห แม่งมากันทั้งโรงเรียนเลยไหม เฮ้ย ฟรีเลนมา เฮ้ย โห ผมเกิด อือหือ อือหือ อิ่มครับ อิ่ม โห เราเหลือกันทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบแปด ruby ไปทำอะไรครับ ไปทำการสุ่มเกียร์ครับ เกียร์ที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะน่าจะเป็นเกียร์นี้นะครับ เอามาใส่ให้ฟรีเลนเลย เฮ้ย ผมขอดูแป๊บ ฟรีเลนมันเป็นธาตุอะไรวะ ธาตุไฟ ก็จะเอาเกียร์นี้มาใส่ให้กับฟรีเลน เอ้ย เอาเกียร์คาถาของฟรีเลนมาใส่ให้ฟรีเลนนะครับ มาครับ ตู เฮ้ย ขอดู rate drop แป๊บ หนึ่งจุดสองห้า ไม่ยากไม่เย็น กดเลย ฮึบ อือหือ นาฬิกาหัวกะโหลก ไม้กวาดทางช้างเผือก เกาะศักดิ์สิทธิ์ เข็มขัดอมตะ เฮ้ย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  โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมขาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เฮ้ย ผมขาดสองรูบี้ว่ะ เดี๋ยวผมขอทำการไปหาสองรูบี้มาก่อนนะครับ โอเคครับ เราได้ทำการไปเพิ่มเลเวลมานะครับ ก็ได้มาทั้งหมด สิบ รูบี้กันครับ เดี๋ยวผมขอเอาฟรีเลนแทนในตัวอะไรดีวะ นี่เลยครับ เรียบร้อยทีมผม เก่งขึ้นแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาครับ สองร้อย บีสุดท้าย คาถาฟรีเลน จงมาอยู่กับฟรีเลนซะ กดเลย ขอตัวดี เอ้ย ไม่ใช่ขอตัว ขอเกียร์ดีๆ มา โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ อีกสองทีผมไม่อยากจะกดเลย ฮึบ เฮ้ย อีกทีเดียว โอ้โห เฮ้ย มีตัวคะแนนเลโอนาร์ดไหม โอ้เฮ้ย สวยงาม มีคะแนนเลโอนาร์ด กดเลย ผมขอกบ อันตรา สักสามตัว โอ้โห เอา โอ้โห มาหนึ่ง มาสอง ก็ ก็โอเคครับ ก็ ถือว่ายังไม่แย่ครับ ไอดีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กบฮะ โอ้โห เฮ้ย กบมีสองตัว เดี๋ยวคงต้องไปฟาร์มหากบ นี่นะครับ ไอดีนี้มีเกียร์ปีใหม่นะครับผม เกียร์นี้ เกียร์เทพครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ